สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผมบรรยากาศตอนเช้าวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 นะครับผมเวลาขณะนี้ประมาณ 08.00 น.นะครับผม มาชมภารกิจการให้อาหารปลานะครับ ที่บ่อปลาบึกโคกหนองนาครูหมานฟาร์มนะครับผม พาชมบรรยากาศครับ ครับหลังจากเสร็จภารกิจ งานบวชลูกชายไปนะครับเมื่อวันที่ 8 ที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะครับผม ก็เช้านี้ว่างนะครับ ให้อาหารปลา สักหน่อย อัปเดตคลิปให้ FC แฟนคลับได้ชมนะครับ ยังเหลือเยอะครับ นานๆได้กิน นะครับบึก เทโพนะครับ ตะเพียน ช่วงงานบวชไม่ได้เอาขึ้นครับ พอดีได้ปลาคาวที่บ่อธรรมชาติที่น้องคณะมา ไม่ได้เอาขึ้นเลยปลาบึกเดี๋ยว โอกาสช่วงสงกรานต์นี้แหละครับจะเอาขึ้นมา ครับมีทั้งบึกทั้งเทโพ เทโพจะมีจุดดำนะครับ ที่แก้มนะครับ ส่วนปลาบึกนี่จะเป็นจะตาต่ำนะครับไม่มีฟันนะครับผม ไม่มีฟัน นี่ครับให้ชม เปลี่ยนปลาบึก เทโพครับเหลือเยอะ ฝั่งนู้นก็จะเติมน้ำครับ เติมน้ำบาดาล นะครับ เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงไม่ให้น้ำลดมากนะครับช่วงรอฝนที่จะมานะครับ ฝนยังไม่มาเลยนะครับตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่เดือนธันวามา ไม่มีฝนเลยนะครับที่โคกหนองนาครูหมานฟาร์ม น้ำยังลึกนะครับน้ำลึกลึกประมาณ 5-6 เมตรได้ครับเนี่ย บ่อนี้ลึกประมาณ 8-10 เมตร นี่ครับเทโพขึ้นลอยตัวเห็นแล้ว สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ